สวัสดีค่ะมื้อนี้ฝนกะอยู่ที่สาขา หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด นะคะ ข้างเซเว่นกุดกว้าง อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะมื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศการขายนะคะ ขนาดสิค่ำแล้วกันยังชงกันไม่หยุดนะคะ วันนี้แม่ค้าสองคนถึงสามคนเลยนะคะ ยังไงฝากทุกท่านติดตามกันด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะอาจจะไม่มีเสียงสัมภาษณ์กับลูกค้าแฟรนไชส์นะคะ แต่มีบรรยากาศสนุกสนานให้ดูแน่นอน เพราะว่าไม่มีเวลาว่างมานั่งคุยกันเลยนะคะ ขออนุญาตไปขายของกันก่อนนะคะ ขอบคุณลูกค้ามากๆค่ะ
ไหนวะ
ค่ะ
อันนี้มันดูแล้วว่าสูตรมันจะแบบ
มีน้ำจักหน่อยนะคะก็คือเช้ามา นอกจากเราจะนึ่งแล้วเราก็ลวก แบบนี้นำนะคะลวกลวกถุงแบบนี้ไปนำนะคะ
มันเก็บ
ลวกจักสองสามเทื่อนี่แหละค่ะเสร็จแล้วเราก็สิตัก อันนี้ห้ามเทลงหม้อเด้อค่ะเทใส่บุงไว้ไว้ถ้าลวกอีกเนาะนะคะ
พอ พอไปถ่ายวิจัยอีกเรื่อง
ทีนี้กาแฟนะคะ เวลาที่เราจะตักนะคะ ในสูตรก็สิบอกว่ากาแฟสามารถใส่ได้สองรอบรอบที่หนึ่งนะคะรอบที่หนึ่งเราใส่กาแฟแปดช้อนนะคะแปดช้อนก็แม่นจ้ะ แปดช้อนโต๊ะนะคะ แปดช้อนอ่ะแบบนี้อันนี้เอิญพูนพูนพูนเนาะ ที่พ้นจากข้อน้อยนึงก็คือว่าให้มันอัน แหมมันก็จะเป็นน้ำหนักมือเท่านี้แหละ ขอหน่อย สวย แบบนี้ ขอแปดช้อนนะคะ อ่าแปดช้อนใส่เลยตามน้ำด้วยจ้ะ โอเคสวยค่ะ นับเลย ตรงน้ำน้ำเด้
สี่ ใช่ไหม
ค่ะ
ห้า
เอาเอา พอกระทบไปสองเทือที่มันเพียนเลยโอเคสวยค่ะแปดเสร็จแล้วนะคะ ทุกเทือที่พี่ใส่เสร็จปิดฝาให้สนิทอันนี้คือเป็นแบบสุญญากาศบีบเพราะว่ามันสิแน่นไปเลยถ้าเปิดเท่ากับบีบเอาเพราะสั่นมันสิบอสนิทนะคะ ตักน้ำร้อนใส่สี่กระบวยนะคะ น้ำร้อนใส่สี่กระบวยก็คือตัก เลยอันนี้หนึ่ง
แปดช้อนสี่กระบวย
ปุ๊บ นี่ นะคะตักแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวพี่ลองตักเวลาจับกะอย่าจับเข้าไปลึกแบบนี้นะคะเวลามันถือแบบนี้มันห่อนเอาแค่ทาง ใช่ไหมอ่านั่นแหละค่ะอย่าให้โดนก็พอ พอได้ไหมคะได้อยู่เนาะอ่า อันโบกสุดท้ายมันสิหล่นๆจักหน่อยเพราะว่ากาแฟมันบ่หลายค่ะพี่ไปวางเลยจ้ะวางได้เลย อ่า ปึ๊บ เสร็จแล้วอันนี้คือกาแฟที่เราใส่ส่วนผสมมันเนาะเป็นกาแฟแปดช้อนน้ำร้อนสี่กระบวยนะคะมือซ้ายจับถุงชงยกถุงปึ๊บ นี่มาวางแบบนี้ค่ะแล้วก็วางใส่เท อ่า มาวางวางนะคะ วางที่เดิม ที่นี่มันไหลสายนะคะใส่ช้อนคน ใส่ช้อนคน คนปึ๊บแล้วก็ปึ๊บ แบบนี้ เอาวางว่างคือเก่านะคะ แล้วก็ใส่ซอสคน คนทุกรอบค่ะ ไม่งั้นมันไม่ไม่ลงอ่าหลักการที่กาแฟโบราณจะต้องเทกลับไปกลับมาด้วยก็คือหมายถึงว่าเราอยากให้ชากาแฟมันเข้ม แล้วก็หอมให้น้ำมันไหลผ่านเยอะๆยิ่งเยอะยิ่งดีนะคะอ่ะ อันนี้ก็ต้องนับรอบกันเลยค่ะ เอาหลายๆรอบให้จนพี่เข้าใจวิธีการยกการเท การคนนะคะ ขออย่างเดียวอย่าให้ถุงมันไปส้นหมอถ้าส้นหมอก็คือเหี่ยไปเลย ทีนี้ตัวนี้ชักง่ายนะคะบ่ต้องอันใส่ช้อนคนแล้วกับเทไปจังสี่ได้เลย เทพวกไปโหลดค่ะนี่ เอาวางวางนะคะอันนี้มาปุ๊บ พวก ไปเลย อ่ะ ขอสิบรอบเหมือนกันขั้นต่ำนะคะสิบรอบมีเวลามากกว่าสิบได้ยิ่งเยอะยิ่งดีนะคะ
สี่เด้อเนาะ
จ้าสี่ช้อน การค่ะเพราะว่าถ้ารอบแรกก็คือน้ำซีทั้งหมดแต่ถ้าเป็นเติมรอบสองสิเป็นแค่สามมันก็เต็มแล้วนะคะ สังเกตว่าทุกเทื่อที่เขาใส่ชากาแฟขอให้น้ำมันเต็ม
มันไม่บอกคุณแล้วค่ะ
แมนค่ะมีในคู่มือก่อน ปึ๊บอันนี้ชักเลย ที่นี่ชาเขียวอะค่ะเขาก็จะเป็นโถของเขามาร่วมกับอย่างอื่นเลยค่ะ สังเกตว่าสิมีโถหาอันหาอันก็คือชากาแฟใส่น้ำตาลแต่ว่าชาเขียวสีแยก ไม่รวมไม่ให้กินไม่ให้สีไปปนกันนะคะ
อันนี้แช่ไหมไม่แช่
อ๋อ วางก่อนค่ะวางก่อนได้เทก็หายมันไหลหยอดก็คือว่า พี่ต้องเทถ่วงไปเลยค่ะถ้าพี่ค่อยๆเทแบบนี้พี่สังเกตว่าถ้ากดมันต่ำกลัวมันกับสีไหลแต่ถ้าพี่เทไปเลย รับอะไรดีคะ
โอ้ย ชาเขียวค่ะ
ชาเขียวนะคะใส่ถุงหรือใส่แก้วจ้ะพี่
เอาไปเจอ
วันนี้หนึ่งแถมหนึ่งนะคะ เปิดร้านวันแรก เอาชาเขียวกับอะไรดีคะ
เอาชาเขียวค่ะ เขียว
ชาเขียวชาไทยปะค่ะกาแฟโบราณ
โอ้
กาแฟเนาะค่ะกาแฟแซ่บ
เราใส่
อ่าใส่
ฟองก่อน
พี่พี่ปิดฝาเลย นี่ค่ะแล้วก็เทฟองนมค่ะ อ่าเป็นฟองนมตรงนี้ เป็นนม ดีไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วหลอดเสียบนี่ แก้วละยี่สิบห้าค่ะ ยี่สิบห้าบาทจ้า
ถ้าเป็นแก้วยี่ห้าถ้าเป็นถุงสามสิบ
มีโปรหนึ่งแถมหนึ่ง แก้วยี่สิบห้าถึงสามสิบค่ะ
แก้วยี่ห้า
แค่ของข้างนี้ลูกค้าได้
ขอบคุณลูกค้า
เดี๋ยวพี่ซื้อแก้วละกันอันถ่ายรูปให้นะคะลูกค้าคนแรกเลย
มาเลย ลูกค้าลูกค้า
ค่ะ
เป็นยังจ้ะ กาแฟกับคน
ค่ะ
คนแรก
ใช่ค่ะ
ตันบ่
กันเนาะ
ความมันสะอาดเนาะ อันนี้เขาค้นโดนปานใด
มัดถุงเป็นไหมคะ
ย่างมาได้เลยค่ะ
อันว่าท่านไหนมัดจะเขือเนาะอ่าแค่นั้นค่ะคนโดนบ่เท่ากับเบิงว่านุ่มมันเข้ากันดีเหมือนหรือยังไง ใส่ใส่เขามาเนี่ยเครื่องถุง อ่ะพี่ลองตักดูไหมคะ
รบกวนแป๊บ สองอันนี้เข้ามาเป็นสอง
สองเครื่องค่ะ สองเครื่องละคนกับสองสามเลยค่ะ อันนี้น้อยไปอ่ะพี่ลองเทเดี๋ยวคนใส่เบิ้งว่ามันหน่อยมันเป็นแบบไหนเวลาน่ะที่ อยู่คนเดียวพี่จะได้หัวเออก็ต้องเกิดหนึ่งสองสาม
บอกเลยเนาะ อ่า
มาละ <laughs> ต้องให้จังหวะนี่น้ำแข็งหน่อยเห็นไหมคะ สูงอีก
อ่า
นะคะ
ว่าสามซะเนาะ
ส่วนใหญ่กับสีได้สามนะคะกับคนกับสองครึ่งว่าจะมือหนักจังหน่อยอ่าถ้าน้ำแข็งพอดีคือเลยน้ำขึ้นมาแบบนี้นิดนึงนะคะอ่ะพี่ลองมาดูเวลามัดก็ขวางลายถุง
อ่า
อ่าพับตึงๆพับหน่อยๆมันจังสีสูง แล้วมันจังสีงาม ปกติถนัดพับเข้าแบบนี้ใช่ไหมคะ พับออกหรือพับเข้า
มาบอกว่าไงก็
อ่าพับออกอันนี้แล้วแต่ถนัดได้ค่ะแต่ละคนก็คือกันเด้
มักเขานี่นะ
อ่าลองดู
น้ำตา
อ่าจะเป็นน้ำตาลแค่ช้อนเดียวอันนี้พี่เทน้ำแดงก่อน นมเย็นคือใช้น้ำแดงสีชมพูสองออนก็คือเทมาที่เลขสองได้เลยค่ะจะได้ไม่ต้องเปลืองเต็ม
อ๋อนี่ก็ต้องตวงมันบ่ค่ะ
จ้ะตาห้าสิตวงก็ได้บ่ตวงก็ได้แต่ว่ามันก็สองออนเหมือนกันอ่ามันก็สิบอกได้สูตรว่าสองออนสองออนก็คือ
มีแก้วนั่นเด้เนาะ
เลขสองนั่นแหละค่ะ สองออนก็คือเลขสองน้ำตาลช้อนเดียวนะคะเพราะว่า
น้ำตาล
น้ำแดงเขาหวานอยู่แล้ว น้ำแดงหวานอยู่แล้วใช้แค่น้ำตาลช้อนเดียวยกแก้วไปหาน้ำตาลถ้าตักน้ำตาลมาหาแก้วมันก็สิเหี่ยแบบนี้
ฮะ เอาอันนี้ก่อนบ่ค่ะเอาเนตบ่ โอเค เอาน้ำร้อน
น้ำร้อนค่ะ
น้ำร้อนเราตัก
กดน้ำร้อนเลยค่ะกดกดเอา
ช้อน
ช้อนใหม่เลยค่ะ
แล้วก็ตั้งไว้ก็ได้ ได้อะไรวิดีโอ
นมก็คือเหมือนเดิม
เหมือนเดิมจ้ะทุกเมนูเลยที่ใส่นมน้ำหกออนแล้วก็นมข้นนมสดอย่างละหนึ่งเป็ดเท่ากัน
เราก็จะจำได้บ้างจำไม่ได้บ้าง
อุ้ยมือแรกเองจำได้เลย <laughs> อ่า ติดตามก็เหมือน
จ้า
ทุกคนอย่าทุ่งตังข้างหน้านี่นะอย่าไปได้ทุ่งอ่ะอย่าไปได้ตังข้างหน้าให้เลย
ค่ะ อืม ฝั่งนู้นได้ไหมอ่ะ มันร้อน
ได้
แกอันนี้
อ่าเอาช้อนหนีบเอานิ้วโป้งหนีบ
อันนี้ใช่ไหม
หนึ่งสองสามเลย
มันสิว่าดีดองบ่
พอดีค่ะ
โอ้
อ่านะคะ นั่นสิเดี๋ยวก็ต้องไลฟ์แบบหลายขั้นตอน นี่จะบีบ
ตักเนาะ จะเก่งๆหน่อย
ยกเว้นวิปครีมค่ะวิปครีมไม่มี ก็จะเป็นโกโก้ลาวาเลย ไม่มีแค่วิปครีม
เปิดมาได้ถึงแล้ว
ถ้าใส่ถุงก็ชงใหญ่ถ้าใส่แก้วก็ชงเล็ก หลงคือกันเมื่อทุกคนค่ะ <laughs> เป็นคือกันเบิด
หลง
เพราะมันมีสองแบบกับสีลงลงในเป้า อ่า แค่นั้นนะคะ นมใส่เหมือนกันหมดนะคะ แต่แค่แก้วใครแก้วมันเป๊กใครเป๊กมันแค่แยก
ต่างที่ น้ำตาลอิหยังก็คือกันหมดแต่ต่างต่างกัน
อ่าน้ำ น้ำตาลไม่เหมือนกัน ถุงกับแก้วไม่เหมือนกันนะคะ ถุงน้ำตาลจะมากกว่าแก้วครึ่งหนึ่งเอ้ยกว่ากว่าแก้วเลยเท่าตัว
เมื่อกี้เขาคือใส่ขวด
อ่ากาแฟ เดี๋ยวพี่ส่งอันนี้ก่อนคนต้องอธิบายพี่ก่อนจังขายสันค่ะและสันพี่ว่าเข้าใจ
เนี่ย
คือหนึ่งอันนี้ก่อนนะคะสำหรับสูตรวิธีการชงทั้งหมดก็คือ พี่ต้องแยกก่อนระหว่างสูตรใส่ถุงกับสูตรใส่แก้ว ถ้าลูกค้ามาถึงสั่งใส่ถุง ให้พี่ใช้แก้วชงใบใหญ่แบบนี้ แล้วก็แก้วเป๊กใบใหญ่แบบนี้ อันนี้คือชุดใส่ถุงนะคะ ชุดใส่ถุงมีแค่นี้เสร็จแล้วน้ำตาลของการใส่ถุงมีแค่สามอย่างที่พี่จะต้องจำถ้าเป็นกาแฟน้ำตาลช้อนเดียวค่ะ กาแฟนะจะเป็นเนสเป็นโบราณก็แล้วแต่กาแฟใช้น้ำตาลแค่หนึ่งช้อนเพราะกาแฟไม่เน้นทานหวานใส่น้ำตาลช้อนเดียวนะคะ แต่ถ้าเป็นชาเขียวชาเย็นโกโก้โอวัลตินช็อกโกแลตอะไรก็แล้วแต่ที่ฝนเรียกว่าทุกเมนูที่ใส่นมน้ำตาลสองนะคะ ใส่ถุงนะ
เออ
น้ำตาลกาแฟน้ำตาลหนึ่งใส่นมน้ำตาลสองแต่ถ้าเป็นเมนูที่ไม่มีนมเลย อย่างเช่นชาดำเย็นน้ำบ๊วยโอเลี้ยง
บ่ ยังบ่ได้อยู่
นะคะ น้ำตาลสามนะคะ
อันนี้บอกถ้าบอกว่าที่น้องเขียนอะไรทุกช่วงกันท่านบอสมัครที่ไหนบุ๊ก กดได้เลยมันมันมันได้ ที่เราบอกแค่นั้นคงมานะ นี่มานี่ ไปยกด้วย เออยกด้วย จ้า
โซดาก็แล้วแต่นะคะ เราทำแบบนี้เหมือนกัน ใส่อันนี้หนึ่งเป๊กก็คือหนึ่งออน แล้วก็น้ำเชื่อมหนึ่งออน ใส่ลงไปในแก้วเลยไม่ต้องชงแต่แล้วเราเอาโซดาใส่เป็นคนจักหน่อยแล้วก็ทำใส่น้ำแล้วก็แยกน้ำใส่กันก็ปั่นนะคะ ปั่นได้เหมือนกันค่ะลูกค้าสั่งปั่นเนาะจ้ะถ้าปั่นก็เพิ่มน้ำเชื่อมคือกัน ถึงสูตรปกติเขาสิมีน้ำเชื่อมอยู่แล้วเราก็ต้องเพิ่มน้ำเชื่อมต่างหากถ้าเกิดว่าปั่นนะคะเพราะว่าซั้นมันสิจืด
เออว่า
ใส่ปึ๊บ เสร็จแล้วทีนี้นะคะเราเอาโซดาใส่ลงไปหน่อยหนึ่งแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน
เออคือเอาใส่อันนั้นน่ะ
นะคะเพราะว่ามันมีทั้งน้ำเชื่อมทั้งน้ำไซรัปเนาะ
คือมาใส่อันนั้น
คนให้เข้ากันแล้วก็นี้ใส่น้ำแข็งนะคะเดี๋ยวผมใส่
ก็คือแบบ
พี่เอาเอาฝาปิดได้เลยเอาฝามาปิดแล้วก็เติมโซดาข้างเทิงค่ะ
ง่ายๆหน่อย
มันก็สิเป็นแยกชั้น เสร็จแล้วขอภาพนิ่งด้วยนะคะ อ่าใส่ฝา ใส่ขอบจักหน่อยถ้าเกิดเราปิดฝาแล้วเราบ่เอาเอาน้ำแข็งออกจากขอบอะค่ะเวลาเราใส่มัน เดี๋ยวตัวนมค่ะพี่บีบนมข้นมาที่สองออนซ์แล้วก็เติมนมสดให้ถึงเลขหกนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งสตรอเบอรี่ลาวาโกโก้ลาวาชาไทยลาวาชาเขียวลาวาได้หมดเลยแต่นมคือทำตัวเนี้ยเหมือนกันแต่อยู่ที่ว่าเขาสั่งอะไรราดข้างบนแค่นั้นเอง
อ๋อ แล้วก็
นมสดค่ะ นมสดให้ถึงเลขหก
เปิด เปิดให้
อ่าเนี่ยเปิดอยู่นี่จ้ะ
ฟังได้ ฟังได้ เออแล้วก็ถนัด แล้วก็สีทอง
ค่ะ รับแก้วมือหนึ่งค่ะแล้วเบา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 
อืมโอ้
อ่า เวลาเทเทขวดได้แต่ว่าต้องเบิ่งจังหวะนะคะ
อะไรคะ
นะคะ แล้วอันนี้ อ่า แข็ง
สั่งได้นะคะ
เสร็จแล้วพี่เอาโกโก้ราดเลยค่ะ ราดมาที่ขอบขอบก่อนแล้วก็ค่อยไล่ก่อนเกียร์ลงเลย อ่าเนี่ยนะคะใส่ไป ไปที่ขอบก่อนเพราะว่าถ้าเราใส่ไปตรงกลางมันสิบ่มีประโยชน์หยังกับอ่าหน้าบาร์มันเลยเพราะว่ามันสิบ่ไหลลงทางข้าง ไล่ขอบก่อนเอาสอดเกียร์ลงไปเลยค่ะเกียร์ลงอ่านั่นแหละค่ะ
เออก็แบบ แบบมันเหี่ย
ใหม่ๆก็จะเกร็งๆตึงๆกลัวหกหน่อย
ใส่หมดเลยป่ะคะเนี่ย
หมดเลยจ้ะหมดเลย
สั่งได้นะคะ
รับอะไรดีคะวันนี้หนึ่งแถมหนึ่งนะจ๊ะ
ชาไทยเย็น
อะไรนะคะ
ชาไทยเย็น
ชาไทยเย็นใส่ถุงหรือใส่แก้วคะ
ชาไทยเย็น
สามสิบแก้วยี่สิบห้า
ค่ะ
เอฟกาแฟ
กับชาไทย
เออ
รอก่อน โอ้ยคนก็มาคนก็มีอ่ะ
และการสำหรับมื้อนี้นะคะเขาก็เปิดเป็นชุดนะคะ ชุดพร้อมขายนะคะ ลูกค้าเตรียมซุ้มเตรียมร้านเองนะคะ แต่ทางแฟรนไชส์นี่มี ชุดป้ายตกแต่งร้านให้แบบครบเซตเลยนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะต้องขออภัยอาจจะบ่ได้ยินเสียงสัมภาษณ์จากลูกค้าเพราะว่าบรรยากาศตอนนี้ยุ่งมากๆนะคะ <laughs> คือว่าขายดีนะคะ ลูกค้าเขาต่อเนื่องนะคะ ตอนนี้ก็บ่ายสองบ่ายสามแล้วนะคะก็ยังชงขายบ่หยุดเลยนะคะ
เอาเมนูอะไรคะ
ชาเขียวกับชาไทย
ใส่แก้วยีราฟเหรอคะ
ไอ้
เขียวชาเขียวมะนาว
ชาไทย
ชาเขียวมะนาว